พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะที่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรม,มโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์ทรงเป็นดังศูนย์รวมพลังจิตใจพลังความรักพลังความสามัคคีของคนไทยทั้งชาติให้เดียวแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชานากาศที่เบส มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบระมราชินีนาถพระบระมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปีพุทธศักราช2558พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริในการจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบระมนชนกนาถและสมเด็จพระบระมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้ประสบการณ์ในก่อนได้มีโอกาสร,ร่วมแสดงออกถึงความกตันยูกตะเวทีและความจงรักภักดีโดยในวันที่16สิงหาคม2558พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัเชรกติยาภานาเลนทิลาเทพพยาวดีกรมหลวงราชสาลินีสิริพัฒมหาวัชรราชธิดาทรงจักรยานนำ ในกิจกรรมจัก,กรยานเฉลิมพระเกียรติไบฟอร์มัมปั่นเพื่อแม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมบราชินีนาถพระบรมบราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา8 3พรรษา12สงิงหาคม2558นนับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สร้างความประทับใจแก่คนไทยทั้งชาติ อีกทั้งยังสร้างประวัติศาสตร์โลกด้วยการทำลายสถิติก,กินเนสบุ๊กในการรวมใจสามัคคีของระสกนิกรทั่วทั้งแผ่นดินเพื่อแสดงพลังรักและความจงรักภักดีแด่แม่แห่งแผ่นดินในปีเดียวกันเมื่อวันที่11ทธันวาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระจระกิติยาภา นเรนที่ราเทพ,พยาวดีกรมหลวงราชสาลายนีสิริพัฒนมหาวัจรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนาลีรัตนราชกัญญาทรงจักรยานนำพระสวนิกรในประเทศไทยและประชาชนชาวไทยในต่างประเทศที่เข้าร่วมในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ b บ k e ฟ o r d a ดปั่นเพื่อพ่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติ ระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพล์อดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตรใ,ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา8 8พรรษา5ธันวาคม2558กิจกรรมในวันนั้นทุกคนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อแสดงพลังแห่งความสามาคัคคีและความจงรักภักดีกล่าวได้ว่า ปี2558เป็นปีมหาบงคลและปีแห่งความสุขของปวงชนชาวไทยที่ทุกคนจะจดจำและจะรึกไว้ในความทรงจำไปตราบนานเท่านานวันที่6พฤษภาคม2562ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จออกเสีหปบัญชรพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ปราสาทพระบรมมหาราชวังให้ประสบอินิกรถวายพระพรชัยมงคลในวันนั้นเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องสร้างความปลื้มปิติให้กับปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ